นะ คู่บุพเพสันนิวาสพระเจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไง พระองค์บอกธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุนะ ศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกัน นะ เราทำศรัทธาให้ดี ศรัทธาในพระเจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาพระเจ้าเหมือนกัน เราทำศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกัน นะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี อ่า พระเจ้ามีสี่อย่างนะอ่า ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มี อ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่า พยายามทำตนให้เป็นเทวดาอย่าทำตนเป็นผีนะอ่า มีศีลให้ดี มีจาคะเสียสละแบ่งปัน ฉันจะสละเท่านี้ไอ้ผัวสะกิดไอ้ยาอะไรเปลือง <laughs> โอ้โหจาคะไม่เสมอกันมันต้องโอ้โหหนุนเลยเมียทำเท่านี้ผัวเออดีเธอทำเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทำอย่างนี้แหละนะอ่าละความตนีจาคะเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน ผู้เจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย ได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้และก็สัมปรายะ ภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะ ดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี้ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็เนี่ยแหละ มันมาเจอกันละศีลมันเสมอกันจาคะศรัทธาปัญญานะ ดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกัน นะอ่าสร้างสี่อย่างนี้